สนับสนุนโดยลองเชอร์ ยาฆ่าหญ้าชนิดเผาไหม้หญ้าตายทันใจใช้ลองเชอร์
และแม็กซาโก้ 48 ยาฆ่าหญ้าชนิดดูดซึม สูตรทนฝนน้ำแดงทับทิม ต้องแม็กซาโก้ 48 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้ คุณผู้ชมคะมะนาวหนึ่งต้นสามารถทำรายได้กับคุณผู้ชมได้นะคะ อย่างไรลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดว่ามะนาวหนึ่งต้นเนี่ยนะคะมีลูกมะนาวขึ้นมาดกๆเลยเนี่ยทั้งต้นเนี่ยนะคะ ประมาณสัก 30 40 หรือว่า100ลูกนะคะ ลองคิดดูว่ารายได้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะเพราะว่ามะนาวหนึ่งต้นเนี่ยพูดถึงแล้วขายกันก็ขายเป็นลูกนะคะ ราคาเนี่ยก็คิดตามเป็นลูกไป เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราจะมาดูเทคนิคต่างๆ ว่าจะทำอย่างไรเนี่ยให้มะนาวหนึ่งต้นนะคะ สามารถที่จะมีลูกมะนาวเนี่ยนะคะเจริญเติบโตได้ดีที่สำคัญแล้วนี่นะคะ มีพื้นที่แค่แบบไม่ต้องเยอะก็ได้นะคะแค่เพียงแค่มีกระถาง 6 นิ้ว 12 นิ้วก็สามารถที่จะปลูกมะนาวได้นะวันนี้พี่ณรงค์นะคะก็จะมีเทคนิคเนี่ยมาบอกคุณผู้ชมนะคะว่าจะต้องทำอย่างไรแล้วก็เลี้ยงดูมะนาวหนึ่งต้นเนี่ยให้เจริญเติบโตแข็งแรง แล้วก็สามารถที่จะนำไปขายหรือไม่ต้องขายก็ได้นะ แค่เราไว้รับประทานที่บ้านหลังห้อง โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อมะนาวที่ราคาลูกละ9 บาท 10 บาทมารับประทาน เพราะฉะนั้นนะคะทำอย่างไรเพื่อประหยัดเงิน ของคุณได้นะคะ ก็ต้องดูรายการ สตาร์ฟินอินทุ่งแบบนี้แหละนะคะ ที่สำคัญนะเขาบอกว่ามะนาวหนึ่งต้นเนี่ยสามารถที่จะทำรายได้โดยการนำเนี่ยแหละค่ะ กิ่งอย่างนี้ไปปลูกแล้วก็นำไปขายได้อีกนะคะ มีเทคนิคอย่างไร ถ้างั้นเราตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ กลับเข้ามาอยู่ในรายการ สตาร์ฟินอินทุ่งนะคะ ตอนนี้อยู่กับเรนนี่คาวาลีนะคะ แล้วก็พี่ณรงค์นะคะ
ครับผม
ยังอยู่ที่เดิมค่ะ สุขุมวิท 95/1 นะคะใจกลางเมืองแบบนี้
ครับผม
แต่ใครจะไปรู้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบ้านสวนอยู่ด้วย
ครับ
ร่มรื่นเลยนะคะ ที่เกริ่นไว้ในช่วงที่แล้ววันนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการนี่เลยทำมะนาว
ครับ
นะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าสายพันธุ์อะไรก็ได้ที่จะทำ
ได้เกือบทุกสายพันธุ์
ค่ะ
ครับ
ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆนี่คือพี่เริ่ม
ลองเยอะ
ยังไงคะการคัดเลือกพันธุ์
เราจะเลือกดูกิ่งที่สมบูรณ์
ค่ะ
นะฮะและต้นที่สมบูรณ์พร้อมที่จะให้ดอกแต่ยังไม่ออกดอกนะฮะการจะทำลูกเนี่ยทำอะไรเนี่ยแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
เราต้องให้ต้นก็สมบูรณ์ก่อน เมื่อต้นเราสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มมาทำ ตาดอก
ค่ะ
โดยใช้ ยาบางตัวที่เราใช้ก็คือแม็กวัน
ค่ะ อืม
แม็กวันเนี่ยจะเรียกตาดอกออกมา
ค่ะ
เมื่อเรียกตาดอกมาปุ๊บ ผมก็จะใช้แซงคิวเป็นตัวสร้างความสมบูรณ์ให้กับกิ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มให้ติดลูกอย่างที่ให้เห็น
ค่ะ
คุณหนุ่มยกมา
ลูกนี้นะคะ
ครับผม
อันนี้เริ่มติดลูกให้เห็น
เนี่ยหลังจากที่เราใช้แม็กวันแล้วเขาจะเรียกตาดอกออกมาได้ลูกขนาดไซส์เล็กนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พอสักพักเราก็จะใช้แซงคิว
อืม
ฉีดพ่นทั้งต้นน่ะ
ค่ะ
ระยะเวลา1 เดือนครั้ง
ค่ะ
ลูกก็จะเริ่มใหญ่ขึ้น
อืม
พอเริ่มลูกใหญ่ขึ้นเราต้องการให้ใหญ่กว่านี้อีก เราก็ใช้ชัวร์
ชัวชัว
<laughs> ลูกจะมีขนาดเพิ่มขึ้นและเบ่งให้ลูกนี่ใหญ่ขึ้น
ก็ต้องมีค่ะ อืม
เป็นวิธีง่ายๆเพราะว่าเรามี
ค่ะ
ปุ๋ยที่ดี 1 2กิ่งพันธุ์ที่ดี
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันก็จะช่วยทำให้มะนาวสามารถออกลูกได้
แต่ก็ต้องมีการดูเขาเรียกว่าต้องดูแลกันนิดนึง
ใช่ฮะ
ไม่ใช่ว่าปลูกแล้วทิ้งไว้ก็ปล่อยยังไงก็ต้องตายตายแน่นอน
ไม่ใช่อย่างนั้นเราคืนเดือนหนึ่งเราจะให้ปุ๋ยสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็โดยใช้ที่แสงคิวเนี่ย ละลายน้ำให้เขา
ก็มีจังหวะในการใช้
ใช่
ค่ะ
เดือนละครั้งเราก็ให้ช่วงที่เวลาที่ไม้เริ่มสมบูรณ์เริ่มมีการแตกใบอ่อนหรืออะไรแล้วเราก็ให้ใช้ตัวนี้ช่วยไปได้เลย
อ่า ค่ะ ค่ะ อืม
ไม่ยุ่งยาก
ค่ะ
ครับ
ก็คือเลือกพันธุ์จริงๆหนึ่งต้นเนี่ยอย่างที่พี่บอกไปว่าหนึ่งต้นที่แข็งแรงแล้วสามารถที่จะ นำมา ลงกระถางเล็กอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นหนึ่งต้นก็สร้างมูลค่าให้พี่ได้หลายบาทเลย
ได้ ใช่ครับ
ประมาณคือต้นหนึ่งที่สามารถปลูกได้หนึ่งต้นใหญ่มาปลูกเป็นต้นเล็กได้กี่ต้นโดยรวม
สามารถทำหนึ่งต้นใหญ่เนี่ยทำได้ถึง200-300 ต้น
โอ้
จากเราต้องดูทรงพุ่มก่อนนะครับว่าทรงพุ่มเนี่ยใหญ่พอไหมถ้าทรงพุ่มเราใหญ่พอเราก็สามารถทำจำนวนได้
ค่ะ ค่ะ อืม
สามารถทำกิ่งให้ขยายพันธุ์กิ่งได้อย่างไม้เนี่ยทรงพุ่มที่สมบูรณ์เนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
จะมีกิ่งที่เยอะ
ค่ะ
เราก็จะเลือกกิ่งที่สมบูรณ์เนี่ยเอามาทำ
อืม
เอามาชำ
ค่ะขั้นตอนในการชำเนี่ยแหละค่ะ
นะ ขั้นตอนในการชำเราก็จะตัดกิ่งที่สมบูรณ์แล้วนะฮะช่วงเนี้ยจากยอดลงมาถึงช่วงที่เราต้องการเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อยู่ประมาณสัก1 ฟุตเอาอย่างง่ายๆเลยนะฮะ1
ค่ะ
ฟุตเนี่ย
ค่ะ
เมื่อตัดมาแล้วปุ๊บแล้วก็จะไปแช่น้ำยา ก็คือตึม
แช่ในตรึม วันนี้ตรึมสร้างรากเลย
10 ผมใช้10 ซีซีต่อน้ำ5 ลิตรคือเข้มข้นหน่อย
เข้มข้นเลยนะคะ
ครับผม แล้วก็แช่ไว้24 ชั่วโมง
หนึ่งหนึ่งวันหนึ่งคืน
ครับ ครับผมแช่ไว้24
อ่า
ชั่วโมง
แช่ไว้เลยแช่เฉพาะตรงส่วนที่เป็น
ครับ ที่เป็นที่เราตัดมากิ่งที่เราตัดมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอ ได้ครบ24 ชั่วโมงปุ๊บเราก็จะมาลงกระถาง เนี่ยฮะ
ลงกระถางเท่านี้
ครับ แล้วก็จะมาลงดินที่เราเตรียมเอาไว้
ค่ะ
ดินตัวเนี้ยเราก็จะผสมมีส่วนผสมอยู่ 3-4 อย่าง
ในดินดินก็สำคัญนะพี่
หลักๆข้อสำคัญคือดินตัวเนี้ย
อ่า ค่ะ
คือหนึ่งไม่แฉะเกินไปไม่อุ้มน้ำเกินไปสามารถระบายน้ำได้ดี
ค่ะ ค่ะ
นะพวกมีพวกแกบมีพวก มูลสัตว์มีพวก
ค่ะ
ไอ้ขุยมะพร้าวบ้างนิดหน่อย อันเนี้ยมันจะช่วยให้ไม้สามารถออกรากได้เร็ว
ค่ะ
และต่อจากนั้นก็เป็น ใช้ตึมเนี่ยราดอีกทีหนึ่ง
ก็ยังใช้ตรึมอยู่
ครับผม แล้วเราก็จะไปอบใส่ถุง
มีหลายขั้นตอนนะนี่กว่าจะได้หนึ่งต้นแบบนี้นะคะนี่น่ารักมากเลยนะคะ
หลังจากที่เราตัดกิ่งชำลงในกระถางนี้แล้วนะเราก็จะเอาใช้ถุงเนี่ยนะฮะครอบไว้1
ค่ะ
เดือน1 เดือนเนี่ย
เข้าไป1 เดือนนะ
ครับผมเราก็จะมีวิธีสังเกตดูบางคนถามว่าเอ๊ะมันจะตายไหม มันจะรอดไหม
ไม่ต้องเจาะรูเลยนะพี่
ไม่ต้องเจาะเลย ใช้วิธีอบ
ไม่ต้องเจาะรู
ฮะ
อันนี้1 เดือนหรือยังคะที่
หนึ่งเดือนฮะ1 เดือนเนี่ยพร้อมแล้ว
1 เดือนแล้ว1 เดือนแล้วนะคะ
พอหลังจาก1 เดือนเราก็จะเปิดถุง
เปิดมาดู
เห็นไหมฮะ
ดิว่าแข็งแรงหรือเปล่า
สภาพยังแข็งแรงนะฮะและใบก็ไม่มีการทิ้ง ทุกอย่างอยู่ครบหมด
ใบไม่ทิ้งนี่คือเป็นก็ยังไม่ร่วงไม่หล่น
ไม่มีร่วงไม่มีหล่นเลยตั้งแต่วันที่เราตัดกิ่งชำมานะฮะ
อ่า ค่ะ นี่ 1 เดือนผ่านมาละ
และข้อหลักๆที่เราจะดูได้สังเกตได้ทีเราจะดูที่ก้นกระถางเนี่ยรากเขาจะออกมา
ค่ะ อ๋อดูที่ก้นกระถาง
จะมีรากออกมาที่เล็กๆอยู่
ใช่ใช่ มีรากโผล่มา มีรากโผล่มา
อันนี้ก็มีอันนี้จะเห็นชัดที่สุด
อันนี้
เห็นไหมฮะจะมีรากที่โผล่มาจากที่ก้นกระถางนี่
มีรากเล็กๆโผล่มา โอ้
นะฮะ
ช่วงนี้ 1 เดือนไม่ต้องใส่เลยเลยเหรอคะ
แล้วก็ ไม่ต้องใส่เพราะเรามีอาหารอยู่ในนี้แล้วพอมันได้
ตอนที่อบไว้ เพราะเราใส่แช่ตึมไปแล้ว
มันแช่ตึมไปแล้วตึมมันจะช่วยในการกระตุ้นเรื่องรากให้รากในออกมาสมบูรณ์
อ่า ค่ะ อืม
พอหลังจากนั้นแล้ว
ค่ะ
เราเปิดถุงแล้วเนี่ยเราก็จะทิ้งไว้เลยที่ร่มเนี่ยอีกประมาณสัก5 วัน
อันนี้1 เดือนแล้วนะคะ
ครับผม
ทิ้งไว้ในที่ร่ม
เราก็ หาไว้ที่ร่มลำไรอย่าให้ตากแดดเพราะว่าไม้อันนี้ยังอ่อนแออยู่
อืม ค่ะ
ยังไม่แข็งแรงพอพ้นจาก5 วันไปแล้วเราก็จะใช้แสงคิว
เริ่มแล้ว
ครับ
ใช้แซงคิวเพื่อที่จะ
ครับ กระตุ้น
กระตุ้นเขาละ
ความเจริญเติบโต
ค่ะ
กระตุ้นเรื่องดอก
อืม
พอเขาสะสมอาหารจนครบได้เดือนกว่าๆแล้วเนี่ย ช่วงอาทิตย์ หลังจาก1 เดือนแล้วเนี่ยอีกประมาณ7 วัน
ค่ะ
ผมก็จะใช้ ไอ้แม็กวัน
ค่ะ
เพื่อจะเรียกตาดอก
สำคัญมากเลยตรงนี้ตรงแม็กวันเพราะว่าอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าการใช้แม็กวันนะคะคือพี่ณรงค์พอจะทราบอยู่ว่าถ้าการใช้แม็กวันถ้าใช้เยอะ
ครับ มันจะร่วง
พี่เขารู้นะคะแล้วหลายๆท่านที่ซื้อไป
ครับ ทำให้ดอกร่วง
อาจจะทำให้หนึ่งถ้าใช้เยอะก็อาจจะให้ต้นนั้นโทรมหรือว่าเกิดความเหี่ยวได้เพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่
พี่ทดลองใช้ครั้งแรกคือ
ผมใช้ครั้งแรกคือ1 หยด
หนึ่งหยด
ต่อน้ำ20 ลิตร
ค่ะ
ครับ
ได้ผลเลย
ก็ได้ผลแต่ว่ามันยังไม่พอใจเท่าไหร่
ค่ะ ก็เลยลองขยับ
ผมก็เลยลองขยับดูอีกนิดนึงนะฮะถ้าไม้เป็นลักษณะที่ต้นใหญ่กว่านี้
ขึ้นมาอีก ค่ะ
ใหญ่กว่าต้นนี้นะฮะผมก็จะใช้หยด พูดได้ง่ายว่า1-2 หยด
อืมใช้หยดเอาคือใช้ เป็นตัวหยดเป็นหลอดสลิงเหรอคะ
เป็นแบบสลิงฉีดยาเล็กๆอ่ะดูดขึ้นมาแล้วก็หยดลงไปในน้ำ
สลิงฉีดยา ไม่ต้องผสมอะไรเลย
ไม่ต้องผสมอะไรเลย
อันแล้วแต่เทคนิคของใครนะคะคุณผู้ชมคะ
เพราะว่า
<laughs> เทคนิคค่ะ
มันยังไม่จบแค่นั้นเพราะว่าถ้าใช้แม็กวันปุ๊บเนี่ยมันจะไปดึงอาหารทั้งหมดเนี่ยเพื่อไปสร้างตาดอก
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อสร้างตาดอกแล้วต้นเนี่ยต้นไม้เนี่ยยังไม่สมบูรณ์พอเราต้องมีอาหารเสริมให้เขาอีกทีหนึ่ง
อืม มีอาหารเสริมอีกเดี๋ยวอาหารเสริมเนี่ยเมื่อกี้เราจบที่แม็กวันใช่ไหมคะคุณผู้ชมต้องรอลุ้นแล้วแหละว่า
นะฮะ
อาหารเสริมที่จะช่วยให้นะคะมะนาวหนึ่งต้นแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะดำรงชีวิตได้อยู่อีกรวมไปถึงต้นเล็กๆแค่นี้คุณเอาไว้หลังห้องนะแล้วก็จะมีลูกมะนาวออกมาให้คุณรับประทานนะระยะเวลาแค่เพียงไม่กี่เดือน
ครับ เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งแล้วก็มีลูกมะนาวออกมาอีกนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันว่าใช้อะไรอีกนะคะที่เป็นอาหารเสริม
ครับ ครับ
ให้กับมะนาวต้นนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรนนี่จะไปไว้ที่หลังห้องของเรนนี่ด้วยนะคะเดี๋ยวกลับเข้ามาในเบรกหน้าค่ะ
สนับสนุนโดย Big M หัวมันใหญ่ หัวมันโต สร้างแป้ง เร่งแป้งลงหัว เปอร์เซ็นต์แป้งสูง ต้อง Big M
และตรึมรากเยอะรากใหญ่รากแข็งแรงฟื้นตัวไวสมบูรณ์เต็มที่ต้องตรึมผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก้